งานเข้า
โอเคครับ งานเข้าเลยครับ ตอนนี้ล้อหลุดครับ
<laughs>
นี่น็อตสองตัวครับ น็อตตัวเล็ก แค่เล็กแค่นี้เองครับ เบอร์ 13 โทรถามช่างแล้ว
ยับ
ในน้ำมันไฮดรอลิกก็ น้ำมันล้อหน้าก็ไหลออกมันด้วย น่าจะร้อน
ระบายบ่ មានរួចបាយบ่ อยู่
มีอันนี้ นี่โนเตร นี่ครับ เดี๋ยวรอช่างมา ให้ช่างแถวบ้านมาครับ เพราะว่าช่างรถไถแชมป์แกไปไกลแล้ว
โอ้ย โอ้ย น้ำโมตัวนี้
ไปจริงนิดนั่นเลย
មានអានោះទៅត្រីបាន មានរីនៅណាលទៅទីบ่
ล้อหลุดครับ มีกระเตอร์คลัง ติ๊กตึกติ๊กตึกรถมาถึง <laughs> โอเคครับ